ใครอยากจะไปขอโชคขอลาภกับจอมปลวกอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่หลายคนชอบดู
เออ อืม
แล้วทุกวันนี้จอมปลวกแปลกๆอ่ะมีเยอะไปขึ้นทำรังตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งมากมายหลายที่แล้วที่ไหนบ้างไปดูเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับจอมปลวกกันหน่อยครั้งนี้ทำรังแปลกตากว่าที่เคยเห็นปลวกไปทำรังที่ไหนกันบ้างไปชมครับ เริ่มกันที่จังหวัดปราจีนบุรีที่นี่มีจอมปลวกโผล่กลางต้นโพซึ่งให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านมาหลายงวดแล้ว จอมปลวกที่โผล่มากลางต้นโพนี้มีขนาดสามคนโอบอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เคยพากันมาขอโชคลาภแล้วโชคดีถูกรางวัลได้รับเงินแสนติดต่อกันหลายงวดแล้วครั้งนี้จึงชวนกันมาอีกครั้งพร้อมจุดธูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วย แต่ชาวบ้านบางคนอยากจะได้ตัวเลขเพิ่มเติมจึงไปจดจดจ้องจ้องเพ่งดูใบโพก่อนจะบอกว่าเห็นตัวเลขโผล่มาเด่นชัดใครจะดวงดีบ้างก็ต้องไปลุ้นผลกันเอาเองนะครับ ส่วนที่จังหวัดยโสธรพบจอมปลวกแปลกเพราะขึ้นโอบลูกมะม่วง จอมปลวกแปลกโอบลูกมะม่วงนี้อยู่ที่สวนของนางซิลฟ้าสาโสมตำบลเคืองคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเจ้าของบ้านเล่าว่าต้นมะม่วงนี้ปลูกไว้ริมรั้วความสูงไม่มากก็ติดดอกออกผลตามปกติลูกมะม่วงก็ห้อยเกือบถึงพื้นดินต่อมาเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนก็เห็นมีปลวกไต่มาสร้างรังที่ใต้ลูกมะม่วงค่อยๆสร้างรังสูงขึ้นจนโอบล้อมลูกมะม่วงไว้ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงมาเห็นก็ต่างแปลกใจพากันนำดอกไม้ธูปเทียนมาทำพิธีไหว้จอมปลวกเพราะเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้ พยายามลูบคลำดูที่ลูกมะม่วงเพื่อจะเห็นตัวเลข ไม่พอเท่านั้นต่อด้วยจุดธูปเสี่ยงทายได้ตัวเลขอะไรไปดูกัน ทั้งหมดทั้งมวลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นี่ไงสุดท้ายก็ต้องจุดธูปเสี่ยงทายกันตามระเบียบ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
หน้าคุณหมุ่ยมากเลย
มุยดิเครียด
<laughs> ทำไมอ่ะ
คือตอนแรกมันสนุกคุณผู้ชมดูตลอดข่าวตอนแรกเนี่ยนะตั้งแต่ข่าวแรกเบรกแรกนะ
ค่ะ
แต่พอดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันเครียดนะ
คุณ